ศูนย์อำนวยการเครือข่ายกุดบาก ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์อำนวยการเครือข่ายกุดบาก มีโรงเรียนทั้งสิ้น 14 โรงเรียน อยู่ภายใต้สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต1มีผลงานดีเด่นดังนี้
โรงเรียนกุดบากราชบำรุง บริหารงานโดย ผู้อำนวยการคันชิตวงแต้ม ผู้อำนวยการโรงเรียนกุดบากราชบำรุง และสิบเอกปิยวัฒน์พรหมลี รองผู้อำนวยการโรงเรียนกุดบากราชบำรุง ผลงานดีเด่นในปีการศึกษา 2567 เข้าร่วมพิธีรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับปฐมวัย ปีการศึกษา 2566 ในวันที่ 4 สิงหาคม 2567 ณ อาคารพิพิธภัณฑ์พระราม 9 จังหวัดปทุมธานี และได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ประเภทชาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ในการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 โรงเรียนบ้านกุดน้ำใส บริหารงานโดย ผู้อำนวยการดร.ปรเมศวร์ วันทองสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดน้ำใส ผลงานดีเด่นในปีการศึกษา 2567 เข้าร่วมพิธีรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย ปีการศึกษา 2566 ในวันที่ 4 สิงหาคม 2567 ณ อาคารพิพิธภัณฑ์พระราม 9 จังหวัดปทุมธานี และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ในการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 โรงเรียนบ้านเชิงดอย บริหารงานโดยท่านปราโมท วงศ์ลำพันธ์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเชิงดอย ผลงานดีเด่นในปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันประติมากรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ในการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 โรงเรียนบ้านนาขาม บริหารงานโดยนางสาวเพลินพิศดาศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาขาม และนายวีรยุทธ์แสงชัย รองผู้อำนวยการโรงเรียน ผลงานดีเด่นในปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2567 ปีที่ 1 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และได้รับรางวัลเสมา ปปส. ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร
โรงเรียนบ้านหนองขาดารกานนท์วิทยา บริหารงานโดย นายนิเวศ มณีสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองขาดารกานนท์วิทยา ผลงานดีเด่นในปีการศึกษา 2567 1. โรงเรียนบ้านหนองขาดารกานนท์วิทยา ได้รับรางวัลระดับดีเลิศ สถานศึกษาที่มีผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 2. รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ มัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 โรงเรียนบ้านหนองสะไนราชรังสฤษฎิ์บริหารงานโดย ท่านปราโมท วงศ์รำพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสะไนราชรังสฤษฎิ์ ผลงานดีเด่นในปีการศึกษา 2567 1. ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 โครงการวันศึกษาศาสตร์ และนวัตกรรมการศึกษา เปิดโลกวิชาการ และการแข่งขันทักษะทางวิชาการสำหรับนักเรียนและนักศึกษา มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ 2. ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันวาดเส้น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 72 โรงเรียนบ้านโพนงามคุรุราชวิทยา บริหารงานโดย นายธนารัตน์ฝ่ายราช ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนงามคุรุราชวิทยา และนางสาวการดาแสนหง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนงามคุรุราชวิทยา ผลงานดีเด่นในปีการศึกษา 2567 1. ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันคีตศิลป์มวยไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 72 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต 1 2. ได้รับรางวัลชนะเลิศ ฟุตบอลชายระดับประถม กีฬาต้านยาเสพติด เทศบาลตำบลนาม่อง ประจำปี 2567 โรงเรียนบ้านกลางผดุงราชวิทยา บริหารงานโดย นางรัชนี ดาโอภา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกลางผดุงราชวิทยา และว่าที่ร้อยตรีสมบัติ บุตรแสนคม รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกลางผดุงราชวิทยา ผลงานดีเด่น 1. ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน ตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 2. ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันประติมากรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สกลนครเขต1โรงเรียนบ้านขอใหญ่ บริหารงานโดย นายธนบัตรพละชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขอใหญ่ ผลงานดีเด่นในปีการศึกษา 2567 1. ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ระดับเงิน 2. ได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์ ระดับชาติ
โรงเรียนบ้านนาม่องดงนิมิตวิทยา บริหารงานโดย นางสาวสิริพัฒน์ จิตเอื้อ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาม่องดงนิมิตวิทยา ผลงานดีเด่นในปีการศึกษา 2567 1. ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันประกวดโครงงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับศูนย์อำนวยการเครือข่ายกุดบาก ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 2. ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันประกวดโครงงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต1ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 โรงเรียนบ้านกุดแฮดวัฒนราชผดุง บริหารงานโดย นางสุคนจีคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดแฮดวัฒนราชผดุง และนางสิริสาแสนดวง รองผู้อำนวยการโรงเรียน ผลงานดีเด่นในปีการศึกษา 2567 1. ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันทำน้ำพริก ผักสด เครื่องเคียง ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต1ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 2. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันประดิษฐ์กระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต1ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 โรงเรียนชุมชนบ้านกุดไห บริหารงานโดย ดร.ปิยพันธ์ ชัยเสนา ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวปิยนุช ถูชัยคำ รองผู้อำนวยการโรงเรียน ผลงานดีเด่นในปีการศึกษา 2567 1. ร่วมพิธีรับตราพระราชทานบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถมวัยรอบที่ 4 ปีการศึกษา 2567 ณ อาคารพิพิธภัณฑ์พระราม 9 จังหวัดปทุมธานี 2. ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันจิตรกรรมเทคนิคผสม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 โรงเรียนบ้านค้อน้อย บริหารงานโดย นายพสุ เถาชารี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านค้อน้อย ผลงานดีเด่นในปีการศึกษา 2567 1. รางวัลและผลงานดีเด่นของสถานศึกษา ได้รับรางวัลผ่านการประเมินสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 และเป็นสถานศึกษาต้นแบบต่อเนื่อง จากจังหวัดสกลนคร 2. โรงเรียนได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงินตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด ระดับเงิน ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านบัวคุรุราชสามัคคี บริหารงานโดย นายวัฒนาเติมธานา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบัวคุรุราชสามัคคี และนางสาวกฤชมน รันชิตโคตร รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบัวคุรุราชสามัคคี ผลงานดีเด่นในปีการศึกษา 2567 1. โรงเรียนบ้านบัวคุรุราชสามัคคี ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ปีการศึกษา 2567 2. โรงเรียนบ้านบัวคุรุราชสามัคคี ได้รับเกียรติบัตร โรงเรียนได้เสนอผลงาน นวัตกรรม ที่เป็นเลิศ Best Practice พร้อมด้วยคลิปวิดีโอ ด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยใช้กิจกรรม Active Learning